ผมอาจารย์ดร.ศุภลักษณ์เข็มทองครับเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจกรรมพิเศษคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมจบทางด้านกิจกรรมบำบัดจิตสังคมที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งที่เลือกเรียนกิจกรรมบำบัดจิตสังคมเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีผู้ป่วยหลายประเภทเช่นคุณตาเนี่ยก็จะติดสุราเรื้อรังมากนะครับตอนนั้นเนี่ยตอนไปเยี่ยมคุณตาเนี่ยก็มองว่าคุณตาเนี่ยดูหวาดกลัวมากแล้วก็ ไม่เห็นดีขึ้นเลยนะครับก็กำลังคิดว่าศาสตร์อะไรเล่าที่สามารถที่จะช่วยครอบครัวเราได้นะครับและถ้าช่วยครอบครัวได้คนอื่นๆที่คล้ายๆครอบครัวเราที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตอะไรเงี้ยก็น่าจะช่วยเหลือได้เหมือนกัน กิจกรรมบำบัดเนี่ยกับกายภาพบำบัดเนี่ยนะครับจะเป็น2ศาสตร์2วิชาชีพในสากลเนี่ยกิจกรรมบำบัดเราเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทักษะชีวิตนะครับคือความสุขความสามารถในการทำกิจกรรมในชีวิตส่วนทางกายภาพบำบัดเนี่ยเขาเรียกผู้เชี่ยวชาญทางทักษะการเคลื่อนไหว นะครับคือการเคลื่อนไหวประเภทพวกออกกำลังกายการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดต่างๆซึ่งจะแตกต่างกันโดยบทบาทครับ หน้าที่ของนักกิจกรรมบำบัดนะครับก็คือเป็นผู้ที่พัฒนาทักษะชีวิตคำว่าทักษะชีวิตก็คือพัฒนาความสุขความสามารถในการทำกิจกรรมนะครับตลอดทุกช่วงวัยครับคนที่จะเข้ามาปรึกษานักกิจกรรมบำบัดเนี่ยครับก็มีอยู่4กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่มีพัฒนาการช้านะครับเด็กที่มีสมาธิสั้นเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะครับเช่นเด็กออทิสติกเด็กมีปัญหาทางการเรียนรู้เนี่ยนะครับกลุ่มที่2ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่นะครับที่มีปัญหาเรื่องสมอง มีปัญหาเรื่องอัมพาตนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะคิดหรือกลับไปทำงานได้นะครับกลุ่มที่3คือกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเช่นซึมเศร้านะครับมีจิตเภทนะครับแล้วก็อารมณ์แปรปรวนเป็นต้น กลุ่มสุดท้ายก็คือผู้สูงอายุนะครับที่เขา ไม่ได้ทำงานและเกษียณแล้วก็อยู่ว่างๆเขาต้องการกิจกรรมที่ทำให้เขามีคุณค่าในชีวิตได้
จากสถิติขององค์การอนามัยโลกปี 2556 พบว่า มีผู้ป่วยที่มีภาวะทางจิตเป็นจำนวน 3 ล้านคน แต่โรงพยาบาลสามารถรองรับได้เพียง 1 ล้านคน โดยส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจากความเหนื่อยล้า ซึ่งเกิดจากสภาพสังคมเมืองที่มีการแข่งขันสูงมากในปัจจุบัน
นักกิจกรรมบำบัดนะครับหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือการจัดการความเหนื่อยล้านะครับความเหนื่อยล้าก็คือเป็นประสบการณ์นะครับที่ คนหนึ่งคนใดเนี่ยนะครับเขาเรียนรู้แล้วก็เขารู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายกับชีวิตมากเลยนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นความล้าทางด้านความคิดคือเริ่มคิดก่อนว่าตัวเองเบื่อไม่ชอบนะครับจากนั้นเมื่อสะสมขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในการทำกิจกรรมนะครับก็จะเป็นความล้าทางจิตนะครับพอไม่อยากทำกิจกรรมร่างกายก็จะรู้สึกว่าพอละ อ่อนแรงนะครับไม่มีแรงทำกิจกรรมเลยหยุดทำดีกว่านะครับเหล่านี้ก็คือเป็นวงจรของความล้านะครับซึ่งนักกิจกรรมบำบัดต้องประเมินว่าความล้าของแต่ละคนน่ะความล้าชนิดไหนที่เขากำลังประสบอยู่และเราต้องจัดการอย่างไร
และในวันนี้อาจารย์ศุภลักษณ์ได้ออกแบบโปรแกรมการจัดการความเหนื่อยล้าขึ้นมา โดยมีอาสาสมัคร 8 คนมาร่วมทดสอบ ในขั้นตอนแรก อาจารย์ศุภลักษณ์จะทำการประเมินผู้เข้าร่วมกิจกรรม ว่าแต่ละคนมีภาวะความเหนื่อยล้าทางด้านไหน โดยเริ่มจากการประเมินความเหนื่อยล้าทางจิต
การประเมินทางจิตก็คือนะครับเป็นการสะท้อนความคิดความรู้สึกเราก็เลยเริ่มชักชวนให้ประเมินตัวเองก่อน นะครับการประเมินก็คือจะมีการวาดภาพนะครับสะท้อนภาพทางจิตก็คือวาดภาพต้นไม้บ้านคนนะครับจะเรียงลำดับหรือไม่เรียงก็ได้นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะวาดรูปแต่ละคนไป ในการสะท้อนภาพทางจิตเนี่ยนะครับมันมีหลักการทางจิตวิทยาก็คือจิตสำนึกของเราเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทบทวนจิตใต้สำนึกได้นะครับจิตใต้สำนึกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันสามารถออกมาจากความคิดนะครับรวบยอดหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาซึ่ง ภาพทั้ง3ภาพเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับตัวคนคนหนึ่งนะครับพอภาพมันมีความคุ้นเคยแล้วเราก็จินตนาการลักษณะการจินตนาการเส้นที่มันสะท้อนความรู้สึกจริงๆเนี่ยมันจะออกมานะครับตามประสบการณ์ที่เรียนรู้เพราะแต่ละคนจะจดจ่อแล้วก็ใช้จินตนาการของตัวเขาเอง บ้านอันนี้นะครับเป็นบ้านที่ถ้าใครวาดลายขวาง นะครับอาจจะมีเสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่สับสนนะครับมีอุปสรรคนั่นเองหน้าต่างครึ่งเดียวก็คือบุคลิกเราเนี่ยไม่เปิดเผยตรงไปตรงมาครึ่งหนึ่งเราปิดไว้ คนที่วาดรากของต้นไม้และเป็นรากที่ผิวพื้นผิวดินออกมาก็คือมีความอ่อนโยนอ่อนไหวนั่นเองนะครับคือมีรายละเอียดของชีวิตว่าชีวิตมันต้องมีรากไม้ขึ้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับน้อยคนมากที่จะวาดต้นไม้คู่อันนี้มีครอบครัวยังครับ
ยังค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะได้ครอบครัวนะครับ คือใครก็ตามที่ทางจิตเนี่ยก็คือมีอะไรที่เป็นคู่นะครับถ้าเราวาดนะครับวาดตัวสัตว์เลี้ยงด้วยกันเนี่ยเมตตากรุณาสูงมากนะครับแต่ถ้าวาดคนแสดงว่ากำลังจะมีคู่นะครับก็ปรากฏว่าต้องอยู่กับสัตว์เลี้ยงก่อนช่วงหนึ่งนะครับ คนที่มีความเหนื่อยล้าทางจิตเนี่ยนะครับภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะสะท้อนความคิดที่ซับซ้อนนะครับที่อ่อนไหวนะครับแล้วเป็นภาพที่ไม่สมมาตรกันนะครับเช่นภาพของบ้านก็จะเป็นบ้านที่ประตูปิดไม่มีทางเข้าหานะครับไม่ค่อยมีความสุขนะเป็นบ้านที่มีหลายๆชั้นมีหน้าต่างเยอะแยะไปหมดเลยและหน้าต่างมันปิดนะครับก็จะมีลักษณะแบบนั้นส่วนต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยสมส่วนไม่อยู่กลางภาพนะครับแล้วเป็นต้นไม้ที่เล็กๆไม่ค่อยมั่นคงครับส่วนรูปคนก็เหมือนกันเป็นคนที่อาจจะเป็นคล้ายๆการ์ตูนเป็นคนที่อยู่ในจินตนาการมีมือที่อยู่ในกระเป๋าอะไรเป็นต้นนะครับโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยภาพสะท้อนทางจิตทั้ง3รูปเนี่ยมักจะไปด้วยกันเช่นภาพบ้านที่มันมีความซับซ้อนความคิดที่ซับซ้อนนะครับภาพคนและภาพต้นไม้ก็ตามมาเหมือนกัน อย่างน้อย2ใน3ภาพก็จะ confirm ซึ่งกันและกัน
กิจกรรมต่อไป อาจารย์ศุภลักษณ์จะทำการประเมินความเหนื่อยล้าทางความคิด ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสัมผัสของที่อยู่ในถุง ซึ่งมีทั้งหมด 15 ชิ้น จากนั้นก็ให้จดบันทึกว่าของในถุงมีอะไรบ้าง
อันที่1ดินสอนะครับมีไหมครับติ๊กถูกนะครับ มีเหรียญอยู่3เหรียญนะครับ3เหรียญนะครับขนาดใหญ่กลางเล็กนะครับทั้งหมดมันมีกี่ชิ้นครับลองดูนะครับ มี15อย่างนะครับก็นี้เป็นความล้าทางความคิดนะครับถ้าเกิดมีน้อยกว่านะครับน้อยกว่า7นะครับก็อาจจะล้าทางความคิดนิดนึงนะครับนะนิดนึงเองนะครับ ความเหนื่อยล้าทางความคิดเนี่ยก็คือจะเป็น ลักษณะของการทำงานของสมองเนี่ยที่มัน ใช้มากเกินไปนะครับทำให้ไม่มีพลังงานของการรับรู้นะครับทำให้การรับรู้ขาดขาดหายหายนะครับไม่สามารถที่เชื่อมโยงนะครับมิติของต่างๆของการเรียนรู้ได้ครบถ้วนทำให้ผลที่ได้ก็คือไม่ค่อยมีสมาธินะครับทำงานแล้วก็ไม่ค่อยกระจ่างนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะวางแผนได้เป็นลำดับ
กิจกรรมต่อไปจะทำการประเมินความเหนื่อยล้าทางด้านร่างกาย โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องเล่นเกมทั้งหมด 7 ฐาน ฐานละ 1 นาที โดยในแต่ละฐานจะมีความยากง่ายแตกต่างกันไป ในการประเมินผล ทุกคนต้องทำกิจกรรมจนครบทั้ง 7 ฐาน หากผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้สึกว่ายาก ไม่อยากจะทำ3ฐานขึ้นไป แสดงว่ามีภาวะความเหนื่อยล้าทางด้านร่างกาย
ความเหนื่อยล้าทางร่างกายเนี่ยก็คือความรู้สึกมันไม่มีแรงนะครับ อยากจะพักมากๆเลยแล้วก็เวลาเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยก็จะทำไม่ค่อยได้
จากผลการประเมินผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะทราบว่าตนเองมีความเหนื่อยล้าทางด้านไหน
รู้สึกว่ามีความเหนื่อยล้าทางความคิดจริงค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนกระบวนการคิดแบบมันคิดเยอะไปหมดเลย แล้วก็คิดแล้วแบบไปต่อยอดไปนู่นไปนี่ แต่ว่ามันหาทางออกไม่ได้ หรือว่ามันไม่มีเรื่องที่แบบเคลียร์สักเรื่องเลย
ตอนนี้ก็คือมีความเหนื่อยล้าทางร่างกาย คิดว่าตรงกับตัวเองมากค่ะในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นโรคจุกจิกอะค่ะเป็นโรคนู่นนิดหน่อยปวดขากล้ามเนื้ออักเสบคิดว่ามันเป็นการสะสมจากที่เราไม่ออกกำลังกายเลย เป็นคนไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อจากนั้นอาจารย์ศุภลักษณ์ก็จะจัดกิจกรรมบำบัดมาช่วยกำจัดความเหนื่อยล้า
วิธีการบำบัดทางความคิดใช่ไหมครับเราต้องมีการใช้ร่างกายคราวนี้วิธีการใช้ร่างกายเนี่ยจะต้องมีการใช้การรับรู้ความรู้สึกที่หลากหลาย อันนี้จะเป็นห้องนะครับการบูรณาการประสาทความรู้สึกหรือเรียกง่ายๆคือห้องใช้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับในการรับรู้การเคลื่อนไหวนะครับเริ่มจากทรงตัวนะครับพอทรงตัวปุ๊บนะครับเขาก็จะรับรู้ว่าร่างกายจะต้องเคลื่อนไหวอย่างไรเพื่อให้ทรงท่าได้นะครับจากนั้นลงมาปุ๊บเขาต้องมาเล่นตัวที่มันบังคับข้อต่อในการคลานนะครับเข้าไปเขาจะได้รับรู้ข้อต่อว่ามีการถูกตรึงไว้ยังไงนะครับจากนั้นความรู้สึกก็จะไปที่คีย์บอร์ดนะครับการเล่นดนตรีก็จะรับรู้การได้ยินจังหวะการเคลื่อนไหวมือด้วยตัวเองนะครับ จากนั้นมาที่อุโมงค์นะครับเขาต้องบังคับข้อต่อให้ลอดผ่านไปด้วยความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ความรู้สึกข้อต่อการเคลื่อนไหวร่างกายในที่แคบๆซึ่งเขาไม่เคยทำมาก่อนนะครับจากนั้นก็มาที่การเล่นสไลเดอร์นะครับเขาก็จะมีการเคลื่อนด้วยล้อนะครับเขาก็จะสามารถที่จะรับรู้การเคลื่อนไหวอย่างเร็วๆแรงๆได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นการปิดตาเพื่อสัมผัส ที่หลากหลายนะครับเขาก็จะได้เรียนรู้สัมผัสอย่างละเอียดนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยวิธีการก็คือทำรอบที่2เนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนสัมผัสที่ยากขึ้นนะครับมีการเล่นบอลนะครับโยนบอลกลิ้งบอลไปที่เป้าหมายนะครับ <laughs> เอาใหม่ถ้าโยนไม่เข้าให้กลิ้งนะครับให้กลิ้ง ลองดูลองดู รอบที่3นี่เป็นรอบที่ท้าทายเขามากเพราะต้องปิดตาหมดเลยนะครับเขาก็ต้องเรียนรู้นะครับความมั่นใจจะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายของเขาเนี่ยทำได้ถูกหมดทุกฐานเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าได้ใช้ร่างกายตามศักยภาพโดยเฉพาะใช้เรื่องการรับรู้ความรู้สึกสมองมันจะทำงานได้เร็วขึ้นพอถ้าสมองทำงานได้เร็วขึ้นความคิดก็กระจ่างขึ้นเขาสามารถลำดับความคิดได้ความล้าทางความคิดก็จะหายไป
พอปิดตาปุ๊บมันเหมือนมันไม่เหลืออะไรนอกจากมือกับเท้าและร่างกายเท่านั้น
ครับ
ก็เลยทำให้อย่างเช่นเปียโนอย่างเงี้ยค่ะตอนที่ลืมตามันจะรู้สึกมันก็เล่นๆไปพอ ปิดตาปุ๊บเนี่ยมันจะได้ยินเสียงมากขึ้น
คราวนี้ทั้ง3รอบเนี่ยความคิดเราเปลี่ยนไหม
เหมือนบางทีใช้ความคิดน้อยลง
ครับ
เพราะว่ามันมีสิ่งของที่เราต้อง สัมผัสณเดี๋ยวนั้นแล้วต้องไปณเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับการจัดการความล้าทางความคิดเนี่ยนะครับ การประยุกต์ใช้กิจกรรมที่บ้านนะครับ เราสามารถที่จะประยุกต์ได้อยู่3รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือถ้าเรามีกิจกรรมที่เราต้องคิดมากๆนะครับ ก็คือเราลดขั้นตอนของมัน วิธีการลดขั้นตอนก็คือ สมมติมันมี3ขั้นตอนที่ต้องทำให้มันยุ่งยากมาก ก็เลยลดเหลือ1ขั้นตอนนะครับ ให้มันง่ายขึ้น คือเราอาจจะต้องนั่งพักสักครู่หนึ่งนะครับ หลับตานะครับ หลับตาเพื่อให้ความคิดเราลึกซึ้งมากขึ้น ประณีตมากขึ้น ว่ากิจกรรมนี้สามารถลดขั้นตอนอย่างไรนะครับ อันที่2เนี่ยลองเรียนรู้การทำมันเลย ถ้าเราคิดว่าความคิดมันยังไม่ค่อยกระจ่างนัก เราลองทำไปทันทีเลย เพื่อเรียนรู้ว่าการเคลื่อนไหว ของทำกิจกรรมนั้นอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดก็ได้ อันที่3ก็คือลองเรียนรู้ว่ากิจกรรมที่มันยากๆ ที่เรารู้สึกมันยากเนี่ยมันสามารถทำให้ง่ายขึ้นอย่างไรนะครับ เราอาจจะต้องทำมากกว่า1รอบ เป็นการฝึกฝนให้เกิดประสบการณ์นั่นเอง ต่อไปก็เป็นโปรแกรมการจัดการความล้าทางร่างกายนะครับ หลักการก็คือเราต้องให้เขาทำกิจกรรมที่พัฒนาสุขภาวะทางจิตนะครับ ให้ความคิดความรู้สึกของเขาจดจ่อกับกิจกรรมอะไรก็ได้ ที่รู้สึกสบาย รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกเกิดความคิดสร้างสรรค์นะครับ ตอนนี้น้องสองคนจะมีความล้าทางร่างกาย เราก็ต้องมีการพัฒนาให้จิตเราเนี่ยผ่อนคลายให้ได้นะครับ พอจิตเราผ่อนคลายร่างกายเราก็จะไม่ล้านะครับ วิธีการก็คือทั้งสองฝั่งจะมีลูกกลมๆอยู่ใช่ไหมครับ เราจะให้ผ่านตัวที่เป็นเส้นโค้งๆนะครับ ใครผ่านลงมาเร็วที่สุดชนะนะครับ การที่เขาเอาลูกเหล็กนะครับเคลื่อนไหวนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวอย่างง่ายๆ ซึ่งการเคลื่อนไหวอย่างง่ายๆเนี่ย จิตของเขาจะรู้สึกสบาย ไม่ต้องทำกิจกรรมที่ซับซ้อนมากเกินไปนะครับ พอจิตของเขาสบายปุ๊บ ร่างกายของเขาก็จะผ่อนคลายเอง กิจกรรมต่อไปก็คือศิลปะนะครับ ทั้งสองอันเป็นศิลปะที่มีขอบเขต แต่มีผลผลิตที่ต่างกันนะครับ การวาดภาพ อย่างสวยงามตามรูปแบบนะครับ กับการติดโมเสสแต่ละอันแต่ละชิ้น พอเราทำเสร็จจิตใจก็รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจด้วยที่ได้ผลงานเกิดขึ้น
มันก็ทำให้ใจนิ่ง แล้วก็เรื่อยๆปล่อยมันจะเป็นอะไรก็เป็นไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
พอ
ครับแล้วเดีย
ค่ะ
ทำเสร็จแล้วรู้สึก
ล่ะครับ
โล่งๆสบายดีเหมือนไม่ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงดี
ก็คือบางทีเราอาจจะคิดว่าหลายๆอย่างอาจต้องใช้พลังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆมากกว่า
ใช้ไม่เยอะเลย
ใช่
เนาะแล้ว
บางทีก็อาจจะแบบหยุดคิดสักนิดนึงแล้วก็ใช้ ความคิดมากกว่าร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องเลยใช้ความคิดมากกว่าร่างกายนะครับแล้วจิตเราก็จะผ่อนคลายเองนะครับวิธีการประยุกต์กิจกรรมที่บ้านนะครับก็คือหลังจากที่เราได้ทำงานหนักๆมาทั้งวันเนี่ยนะครับเราก็ต้องหากิจกรรมที่มันผ่อนคลายแต่เป็นกิจกรรมพวกงานศิลปะนะครับศิลปะในนี้มันอาจจะเป็นศิลปะการทำอาหารการฟังเพลงนะครับศิลปะในการที่จะดูทีวีนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เรานั่งดูทีวีนานๆนะครับมันก็อาจจะทำให้เราล้าได้เพราะฉะนั้นเราอาจจะดูทีวีบ้างนะครับกินข้าวไปด้วยหรือว่าดูทีวีทำงานศิลปะไปด้วยมันก็จะช่วยให้ร่างกายของเราใช้งานได้สมดุลกัน ต่อไปเป็นโปรแกรมการจัดการความล้าทางจิตนะครับซึ่งหลักการก็คือเราต้องมีการจัดกิจกรรมเพิ่มทักษะทางความคิด กิจกรรมทางทักษะทางความคิดที่ให้เนี่ยเริ่มจากการให้กลุ่มเนี่ยนะครับมีการคิดนะครับวางแผนว่าจะเล่นจังหวะดนตรียังไงนะครับลองช่วยกันคิดดูเราจะเล่นไงให้มันเป็นจังหวะ และเพราะนะครับ ผมฟังแล้วผมเอ๊ะถ้าเพราะปุ๊บโอเคเลยนะครับจะเริ่มเล่นยังไงก่อน
ทีละอัน แล้วขึ้นพร้อมกันนะของพี่ผู้กับของกูว่าขึ้นพร้อมกันแล้วมันเป็นกลิ้งกลิ้ง
ขอเบรกก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกไงบ้างรู้สึกตึงๆไหมต้องคอยรอจังหวะใช่ไหมคราวนี้เราลองหลับตาเล่นดีกว่า1 2 3
จริงๆมันเหมือนกับ เอาความรู้สึกตอนที่เราลืมตาแล้วเราทำกิจกรรมมันเหมือนกับเรากำลังทำสิ่งที่เป็นเหมือนกับต้องเป็นสิ่งที่เขากำหนดให้ทำแต่ในการที่เราหลับตาเราได้เล่น มันรู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลายแล้วมันเป็นตามจังหวะที่เราสามารถกำหนดได้ตามเสียงที่เราได้ยิน
เราอาจจะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันที่บ้านได้คือ ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรตั้งสติ อยู่กับตัวเองอาจจะแค่หลับตานิดนึงแล้วค่อยเริ่มว่า1 2 3เราจะทำอะไรบางทีการลืมตาบางทีอาจจะทำให้เราฟุ้งซ่านเกินไป
หลังจากเล่นดนตรีเสร็จนะครับเราก็จะให้ทำกิจกรรมอยู่2ส่วนได้แก่กิจกรรมที่เป็นเล่นบิลเลียดนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เป็นการทอผ้านะครับกิจกรรมทั้ง2ส่วนนี้มีลำดับขั้นตอนของมันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็อาจจะได้เรียนรู้แตกต่างกัน
บิลเลียดจะสนุกแล้วก็มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่พอลูกออกไปปุ๊บกระจายเราต้องคิดแล้วว่าลูกไหนก่อนลูกไหนหลังเราจะต้องไปมุมไหนของโต๊ะเพื่อที่จะให้ลูกมันลงตามที่เราตั้งใจไว้
การทอผ้าเนี่ยจะมีกระบวนการที่ชัดเจนขั้นตอนในการลำดับขั้นอะไรเรียบร้อยใช่ไหมคะคราวนี้เราก็จะรู้ว่าถ้าต่อไปขั้นต่อไปเราจะเดินไปยังไงมันจะจดจ่ออยู่กับมันได้มากกว่า
การประยุกต์ใช้ก็คือเป็นลักษณะของการพัฒนาทักษะการแก้ไขปัญหาเช่นถ้าเขาเจอปัญหาใหม่ๆนะครับเขาจะต้อง ลองวิเคราะห์ในกระดาษก่อนว่าเขาจะเรียงลำดับการแก้ไขปัญหาจากง่ายไปยากอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถเขียนลำดับความคิดได้เร็วขึ้น อันที่2ก็คือเขาจะต้องรู้จักแบ่งกิจกรรมที่มันสามารถผ่อนคลายตัวเขาเองได้ เช่น เวลาทำกิจกรรมก็อาจจะหลับตาลงนิดนึงว่ากิจกรรมนี้มันผ่อนคลายเราได้จริงหรือเปล่า แล้วก็กิจกรรมที่เขาสามารถที่จะเรียนรู้ เช่นผ่านเสียง บางครั้งนี่เวลาเราอยากผ่อนคลายเราก็ฟังเพลงนิดนึง แต่อยากให้ฟังเพลงแบบหลับตา เขาจะได้ล้าทางจิตลดลง
อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจของอาจารย์ศุภลักษณ์ก็คือ โครงการหมออาสามาหานะเธอ ซึ่งเป็นโครงการนำร่องให้นักกิจกรรมบำบัดที่มีจิตอาสา ออกไปเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้าน 50 ครอบครัว ติดตามผลเป็นระยะเวลา 3-6 สัปดาห์ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้คนไข้สามารถนำกิจกรรมบำบัดไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
น้องบอสเขาเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมนะฮะ มันเป็นโรคหายากชนิดหนึ่ง1 ต่อ 8,000 นะครับ ที่จะมีโอกาสเป็นในเมืองไทยไม่ค่อยมีคนเป็นเท่าไหร่นะฮะ อาการก็คือ จอรับภาพของคนเราเนี่ยจะต้องรับแสงเข้ามานะฮะผ่านแล้วมากระทบกับที่จอประสาทตา แต่จอประสาทตาของน้องเนี่ยเซลล์ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันผิดปกติ ก็คือมียีนตัวหนึ่งไม่ทำงาน เมื่อตัวนี้ไม่ทำงานเพียงหนึ่งตัว ก็ทำให้น้องเนี่ยไม่เกิดภาพหรือเกิดภาพที่พร่ามัว แต่ที่สำคัญที่สุด ก็คือยังไม่มีทางรักษาไม่มีการผ่าตัดใดๆ
คุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างครับน้องบอส
ตอนนี้โดยรวมพัฒนาการก็
ดีขึ้นกว่า
ดีขึ้น ใน
ขึ้นนะครับ
ช่วงที่ผ่านมา
บางเรื่องครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อย่างเรื่องของโฟกัสตาที่เขาก็เริ่มมองด้วยดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังแบบว่ามี
ครับ
ไม่มองวัตถุ
ยังไม่มองตรงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ fix
ใส่สิคะลูก
อ่า
ลองมองสิครับคนเก่งมองหน่อยครับ
หนูมองก่อนตั้งใจก่อน
สีเหลืองอยู่ไหนลูกหยิบสีเหลืองลูก
ตั้งใจอันนี้ ในมือของอาจารย์สีไหนสีเหลืองไงสีแดง
หยิบสีเหลืองเลยลูก หยิบสีเหลืองเลย
อันนี้
หยิบสีเหลือง
สีแดงหรือสีเหลือง อ่ะสีแดงหรือสีเหลือง
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
อาจจะต้องบางทีเนี่ย
อืม
วัตถุนะคะต้องอาจจะต้องใหญ่ใหญ่
ต้องใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องการเดินล่ะครับเป็นไงบ้าง
ต้องใหญ่
เรื่องการเดินก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเนื่องจากเขา มองสิ่งต่างๆไม่ชัดเนี่ย
ครับ
ทำให้การเคลื่อนที่จากที่หนึ่ง
มันเบลอ
ครับ
ไปอีกที่หนึ่งเนี่ย
มองสิ
เป็น
เออเดี๋ยวให้ป้า
เป็นปัญหาอยู่
ไป
ไป
กันสิครับเปียโนอยู่ตรงไหนครับอ่ะเดินเองเลย
น้องบอสเดินมาหาคุณ
โอ้ อ่า
สาวร้อยเอ็ด <laughs> เฮ้ยมีอะไรขวางเราอยู่นะ
ถ้าเจอโซฟาแล้วต้องทำยังไงลูก
เออเออ
ถ้าเจอโซฟา ซ้ายมือหนูเป็นเปียโนโซฟาเปียโน
อื
อืม
ม ใช้ได้ใช้ได้
เอาให้พี่อึ้งเลยบีโธเฟนเลยดีกว่า
อันนี้คือทำให้มือเขาไม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ คือจะดูว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะกางนิ้วได้อย่างเงี้ยเนาะ
แต่ก็กางได้
กางได้อยู่กางได้การมองไม่ได้มองเนาะเขาใช้หัวเนี่ยส่ายเพื่อให้หูเนี่ยเขา balance เสียง เห็นไหมถ้าเราไม่ให้ส่ายหัวเห็นไหม ก็จะเห็นไหมเขาใช้ส่ายหัว เท่าที่เห็นน้องบอสนะครับคุณพ่อแม่เขามีความสามารถการใช้หูกับมือไปด้วยกันแต่ว่าศีรษะเขาแกว่งเพราะว่าน้ำในหูจะต้องให้มันสมดุลกันมันแกว่งเยอะไปหน่อยนะพอแกว่งเยอะเนี่ยตาก็ไม่โฟกัสรับแสงเลยนะซึ่งตรงนี้เราต้องฝึกเพิ่มแล้วก็มือเนี่ยยังไม่มีการใช้ทุกนิ้วเนาะเราก็ต้องให้นิ้วมือทุกนิ้วแข็งแรงต้องให้กิจกรรมร่างกายเพิ่มเขาร้องได้แล้วเขาเล่นได้แต่คราวนี้เขายังเชื่อมโยงระหว่างเสียงคุณแม่ร้องตามเสียงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเขาจะร้องเมื่อเขาอยากร้องนะถ้าจังหวะร้องก็เอามือมาที่คุณแม่นี่แล้วก็ร้องอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องแยกเลยว่าร้องก็ร้องเล่นก็เล่นนะ ตอนจังหวะการมองเนี่ยนะครับการมองที่เขาไม่ค่อยมองเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ละ สมองเนี่ยมีการปรับตัวไปละในการใช้การได้ยินกับการสัมผัสมากกว่าการมองละเพียงนี้คราวนี้ผลก็คือพอเขาไม่ใช้การมองเนี่ย
อืม
มันจะไม่หล่อครับตาเขาจะเหลือกถ้าเหลือกตาก็แตะหน้าผากแตะแล้วก็ลูบลงมานะครับให้ตาลูบลงมาตอนนี้เราป้องกันไม่ให้เหลือกตามากเกินไปแล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาที่เขาเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ยเราจะลองปิดนะครับเอามือเราปิดตาเขาให้เขารู้สึกว่าเอ้ยมีอะไรมามืดๆกับเขาเขาจะได้มีการระวังนอกจากนี้มีการ
อืม อืม อืม
ช่วยเหลือตนเองก็คือเดินไปที่ไหนเนี่ยเราแค่อยู่ห่างๆเพราะถ้าเราไปไกลเขาเนี่ยตาเขาจะไม่มอง
อืม อืม
เขาจะใช้การสัมผัสอย่างเดียว
ครับ
คือถ้าเรากะว่าให้เขาใช้ตาก็คือเราต้องลดการสัมผัสช่วย
อืม
นะครับ
น้องสินป่วยตอนเกิดมาเกิดภาวะแบบว่าไปโรงพยาบาลไม่ทันขาดออกซิเจนแล้วก็สารน้ำคร่ำ ทำให้สมองส่วนการเคลื่อนไหวของเขาอะฝ่อ ทำให้การเคลื่อนไหวอ่อนแรง พัฒนาการช้ากว่าเด็กคนอื่นกล้ามเนื้อเนี่ยจะเกร็งกระตุกทุก5วินาทีคือเกร็งเหมือนคนเป็นลมชักอะค่ะคอเขาก็จะอ่อนไม่เหมือนเด็กคนอื่นตอนแรกๆเราก็คิดว่าเด็กประมาณเดือน2เดือนยังไม่คอแข็งแต่ออมสินประมาณ6เดือนก็ยังไม่แข็ง ช่วงนี้คอก็ยังทำได้ตั้งได้แต่ถึงเวลาก็แบบอ่อน
ก็อ่อนมาเหมือนกันแต่เขาเกร็งอยู่ได้บ้างไหมเกร็งอยู่ได้บ้างโอเค
ใช่แต่ว่า เกร็งได้บ้างบางทีนั่งเกร็งเล่นอย่างเงี้ยเกร็งได้อะค่ะ
กำลังดูว่าเขานั่งทานข้าวจะได้ไหม แสดงว่าถ้าเราเอาอะไรมาลองตัวนี้นิดนึงนะคุณแม่
ค่ะหนูจะเอาหมอนข้างดันไว้ข้างๆแล้วเนี้ยจะดันตัวนี้ไว้ล็อกไว้อย่างเงี้ยค่ะ
เอาหมอน ดูสิ โอเค
แล้วก็จะเอาหมอนข้างสองอันดันไว้
สวยแล้วโอเค ตัวนี้มันจะเอาไม่อยู่คุณแม่เนี่ยผมเท่าที่ดูเนี่ยเอาไม่อยู่ตอนนี้นะครับคุณแม่ก็คือเราหาอะไรมาลองนิดนึงโอเคนี่อย่างนี้นะ
ใช่
คือข้างบนเราก็ปล่อย
เอาหมอนข้างด้วยไหมคะหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยอย่างนี้ปล่อยไงอย่างนี้คอเขาอยู่อย่างนี้ไรเนี่ยเขาเงยขึ้นก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ
นี่ เราจัดให้ตัวเขาเคลื่อนไหวเองนะตอนนี้เราก็ไม่ต้องมีหมอนข้างด้านข้างแล้วนะแต่ใช้หมอนแค่รองแบบนี้นะเหตุผลที่ทิ้งน้ำหนักมาตรงนี้เพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนี้เขาจะได้ออกแรงเอง
ค่ะ
ข้างซ้ายเขาเนี่ยเนาะตอนนี้เป้าหมายคือเราพยายามนั่งไงก็ได้ให้เขานั่งเอง นั่งเองโดยไม่เอียงนะ ตรงๆนี่ ขับรถเล่นนะครับโอเค
อ่ะปิดไปไหนลูกหนึ่งเหมือนกันนะหนึ่งสองสามใช่ค่ะ
คือคุณแม่ก็จะดันไปอย่างนี้ ให้ขาเข้าไป
ถ้ามีสองคนก็คือจะจับข้างหน้าคนหนึ่งเพื่อว่าให้เขาหัดปั่นเท้าเขาอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเพื่อออกกำลังกายตรงนี้ตรงเท้านะคะ
แต่ว่าต้องเนี่ยถ้าเกิดเราในเรื่องล็อกขาใช่ไหมแล้วเราล็อกมือด้วย
ค่ะ
มันจะทำให้ท่าเขาได้เลย
ต้องทำที่ล็อกมือต่อ
ที่ล็อกมือด้วยเป็นถุงมือก็ได้
ค่ะ
ตอนแรกเราจะล็อกอย่างนี้ก่อนก็ได้เนี่ยเราสนใจแค่คอขาปล่อยได้แล้วก็ได้อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าดีคือปล่อยมือเราได้จับคอ
ค่ะ
กับตัวคือถ้าไม่มีตรงนี้นะเราจับคอกับตัวเอานี่ล็อกไว้
ค่ะ ค่ะ
นะเนี่ยบางทีเราก็ฝึกไปด้วยในตัวเนาะหนึ่งแต่ต้องถ้าฝึกขวาปุ๊บต้องฝึกซ้ายด้วย
ค่ะ
แต่ข้างนี้มันจะตึงนิดนึงเนาะ
ใช่ข้างนี้จะมีปัญหาอยู่ข้างนี้อยู่
นะเนี่ยฝึกวิธีการตอนนี้คือ ถ้าเขาฝึกต้องฝึกคอได้อย่างนี้ด้วยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยจับคอให้ตรงแล้วฝึกอย่างนี้ นะครับนะ ปกติคุณแม่ให้เดินยังไงบ้างครับ
อ๋อถ้าเดินก็คือแบบว่าถ้าสมมติในบ้านเนี่ย
ครับ
มันจะต้องเดินสองคนเพราะว่าต้องจับน้องเขาให้พยุงหน้าอกเขาคนหนึ่งแล้วก็จับขาเขาเดินใช่ค่ะ
ครับ จับขาแต่ว่ายังไม่เคยเกาะเดินข้างนอกเลย
ยังเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราลองดูกัน
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าท่าไหนอ่ะมันจะทำได้มั่งเพราะว่ากลัวเขาผิดท่า
เราก็จะลองแบบนี้นะครับคือให้เขาให้กับสิ่งแวดล้อมจริงๆแค่จับยืนก่อนเนาะให้เขาแค่ได้มีโอกาสนี้เราเอาเท้านี่ลงน้ำหนัก
ขาขึ้น
เราแบ่งเป็น2ส่วนคุณแม่ดูนะส่วนแรกคือเราเอาเข่าเราเนี่ย เข่าเรานี้ดันไว้ใช่ไหม เราส่วนด้านบน นะครับเหมือนที่เราจับรถเมื่อกี้เลย นะเห็นไหมเราเน้นคอกับมือ นะครับเราก็จับ เงยหน้าขึ้นคนเก่งเห็นไหมนี่เขาเงยหน้าเอง
หนึ่งสองค่ะ
เฮ้เขาอย่างนี้ ครับเงยหน้าขึ้นเองนะ เงยหน้าขึ้นเองคือเราแค่จับแค่ตัวมือเป็นแล้วก็ให้คอเขาใช้ส่วนนี้เราจับตรงสะโพกถ้าเราจะเน้นคอเนี่ยเน้นคอก็ได้
ใช่ตรงคอเขา
ถ้าเราเน้นคอแล้วก็จับไปตรงนี้ให้เขามีโอกาสจับ เนาะจับคอเงยหน้าขึ้นปุ๊บ ให้เขามีโอกาสจับเห็นไหม นี่คือส่วนบนนะครับนะ
ค่ะ
พอส่วนล่างคราวนี้เดี๋ยวต้องใช้2คนเวลาเดิน ด้านข้างนะครับ
หนึ
หน่ึ่ง
ง
เนี่ย
2 3
ไปต่อเลยครับไปต่อเลยครับ
4
เยี่ยมมาก
5
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
กลับ
ปึ๊บ เรายืดตัวไว้นะคนด้านบนนะครับ
1 2
ดีมากครับ
3
เอ้ยใกล้ออกละใกล้ออกละ
4
ใกล้ออกประตูละ
5 6
ออกมาเลย
7 8 อยากบอกดร.ป๊อปว่าขอบคุณมากที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตออมสินขอบคุณมากที่เข้ามาทำให้ออมสินดีขึ้นเหมือนทุกวันนี้คือเขาเข้ามาทำให้เรามีความหวังขึ้นเยอะจากที่เราหวังว่าลูกเราจะเดินได้ไหมเขาทำให้เรารู้สึกว่า ลูกเราต้องทำได้
สิ่งที่ดร.ป๊อปทำให้เนี่ย การมาให้องค์ความรู้กับพ่อแม่ การมาแก้ปัญหาให้ถูกจุดเรียกว่าช่วยเหลือเด็กเนี่ย ได้ตลอดชีวิตเลย เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วอยากให้ดร.ป๊อปเนี่ยมีกำลังใจทำงานต่อไป เด็กๆที่ดร.ป๊อปช่วยไว้ วันหนึ่งต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา ก็ขอบคุณดร.ป๊อปมากครับ
กิจกรรมบำบัดที่เราเรียนมาเนี่ยมันสามารถช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ นอกจากพัฒนาผู้อื่นแล้วเนี่ยนะครับ เราจะสามารถที่จะช่วยเชื่อมโยงชีวิตเขานะครับ ให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้น อันนี้คือคุณค่าของชีวิตที่มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สามารถทำให้โลกนี้มีความสุขได้ครับ